ดีที่ได้อ่านเล่มนี้ก่อนสิ้นปี เพราะมันทำให้เราได้ย้อนกลับมามีคำถามกับตัวเองว่า เราหลงทางไหม เรามาถูกทางหรือเปล่า บาร์หนังสือจากดวงจันทร์ หนังสือฮีลใจอ่านสบาย แต่ทำให้เราได้ทบทวนชีวิตตัวเองเป็นอย่างดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ที่ช่อง The Bookmark Story นะคะ และวันนี้เนี่ยเราก็อยากจะมาพูดคุยกันถึงหนังสือแปลเกาหลีเล่มนี้ค่ะ บาร์หนังสือจากดวงจันทร์ว่ามันช่วยทำให้เราได้ทำ Self-Reflection ในช่วงปลายปีนี้ได้เป็นอย่างดี ทบทวนว่าชีวิตเราเนี่ยมาถูกทางไหมได้ใช้ชีวิตแบบที่ต้องการหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคลิปวันนี้นะคะ เราก็จะแบ่งเป็น สอง part ค่ะ part แรกเราก็จะมาป้ายยาหนังสือเล่มนี้ว่า หนังสือเล่มนี้เรื่องย่อสั้นๆ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับใคร เป็นแนวไหน แล้วก็ใครที่เหมาะที่จะอ่านค่ะ ส่วน part ที่ สอง เราจะมาทำ self reflection กันจากสิ่งที่พลอยได้จากการอ่านหนังสือบาร์หนังสือจากดวงจันทร์ค่ะ สำหรับ part แรกนะคะ ป้ายยาหนังสือกันก่อนค่ะ ไหนๆเราก็ได้มีโอกาสไปงาน Book Talk ของหนังสือเล่มนี้นะคะ เราก็ได้พบกับคุณนักเขียนซอดงวอนด้วย เราก็เลยอยากจะมาขอเล่าเรื่องย่อผ่าน inspiration ของคุณนักเขียนว่าเรื่องราวมันคืออะไรเกี่ยวกับอะไรยังไงนะคะ ก็คือแรงบันดาลใจของคุณซอดงวอนเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม อย่างเนาะที่มาเป็นหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือมีห้องสมุดดวงจันทร์แล้วก็บาร์ค่ะ คือห้องสมุดเนี่ยเขาก็ได้ไปบ่อยๆ ในช่วงที่เขาเอ่อเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ แล้วเวลาที่เขามีความกังวลใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มักที่จะแหงนหน้าขึ้นมองดวงจันทร์ค่ะ หรือไม่เขาก็จะไปที่บาร์ ซึ่งที่บาร์เนี้ยเขาก็จะมีโอกาสได้ไปกับเพื่อนด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาในการแลกเปลี่ยนความกังวลใจกัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้มีเรื่องราวในการพูดคุยทั้งเรื่องของตัวเอง เรื่องที่รับฟังมาจากเพื่อนของเขา เรื่องราวในหนังสือเนี่ยมันก็เลยถ่ายทอดชีวิตของผู้คนที่ค่อนข้างหลากหลายค่ะ ผ่านประสบการณ์ที่จะเล่าผ่านลูกค้าที่จะเข้ามาในบาร์แห่งนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวนะคะ พอลูกค้าได้เดินทางเข้ามาที่บาร์แห่งนี้ เขาก็จะได้ดื่มเครื่องดื่มของที่บาร์แห่งนี้ค่ะ แล้วหลังจากดื่มเครื่องดื่มเนี่ยมันก็จะมีความอัศจรรย์ใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อย่างเช่น มันอาจจะได้เห็นเรื่องราวความเป็นไปได้บางอย่างในชีวิต ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าไม่ได้เลือกเส้นทางนั้น หรืออาจจะเจอใครบางคนที่มีความหมายกับชีวิตมากๆ ทีนี้ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยก็จะแล้วแต่ค่ะว่าหลังจากที่ออกจากร้านไปหรือว่าหลังจากที่ได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น หลังจากที่ได้ดื่มเครื่องดื่มเนี่ยเขาจะตัดสินใจยังไงกับชีวิต หรือว่าจะได้คิดอะไรออกต่อไปในชีวิตอ่ะอันนี้ก็จะมีเรื่องราวที่หลากหลายของผู้คนนะคะ เข้ามาให้ได้ลุ้นแล้วก็ได้ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกัน ทีนี้นอกเหนือจากลูกค้าที่แวะเวียนเข้ามาใน ร้านหรือว่าในบาร์แห่งนี้แล้วอะค่ะ ก็จะมีตัวละครหลักๆอีกสองตัวละครนะคะ ก็คือบาร์เทนเดอร์ค่ะ แล้วก็พนักงานเสิร์ฟ อ่า ซึ่งสองตัวละครนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าอยากรู้ก็ต้องตามลองไปอ่านดูค่ะว่าจะเป็นยังไง โดยที่หนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นแนวแบบแฟนตาซีแฟนตาซีนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นแฟนตาซีที่ออกไปผจญภัย แต่ว่าเป็นแฟนตาซีที่เกิดขึ้นจากเรื่องราวในชีวิตจริงเลย ซึ่งก็จะมีความผูกโยงกับเรื่องปรัมปรา ตำนงตำนาน แล้วก็จะมีกลิ่นอายของแบบนิทานหน่อยๆ แต่โทนอะพลอยว่ามันไม่ได้ดูเด็กเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดจากการตกตะกอนชีวิตมาได้เป็นอย่างดี ความรู้สึกที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าเรามีเพื่อนที่รับฟังเราอยู่ข้างๆ มีความเหมือนแบบได้รับการปลอบประโลม มีความแบบฮีลใจอะไรอย่างเงี้ย แต่เนื้อเรื่องก็มีความเข้มข้นพอสมควรเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แนวที่แบบอ่านไปแล้วรู้สึกแบบลอยๆ รู้สึกเบาๆอะไรอย่างเงี้ย คือบางตอนบางบทอ่ะก็หนัก เออ บางบทก็มีน้ำตาคลอเหมือนกัน แต่บ่อยครั้งนะคะที่อ่านแล้วก็แบบเผลอยิ้มออกมา คืออย่างที่พลอยบอกว่าหนังสือเล่มนี้มันเหมือนเป็น feel แบบมีเพื่อนมานั่งรับฟังเราอยู่ข้างๆ แต่ว่าไม่ใช่เพื่อนที่แบบคอยให้คำตัดสินให้คำปรึกษาอะไรมาก แต่ว่าเขาจะให้คำถามอะไรบางอย่าง เออ ทิ้งเอาไว้กับเราเพื่อให้เราอ่ะกลับมาคุยกับตัวเอง ให้ไปลองคิดหาคำตอบดูด้วยตัวเองว่าแล้วเราจะทำยังไงกับชีวิตของเราต่อไป ก็เดี๋ยวพลอยจะขอยกบางช่วงบางตอนของหนังสือที่พลอยชอบมากๆเนี่ยขึ้นมาอ่านให้ฟังนะคะ จะได้พอเซนส์ได้ว่าแบบเออหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงประมาณไหนเนาะ ก็มาจากหน้าสามร้อยสิบเจ็ดนะคะ มันมีบทสนทนาที่ เอ่อพูดคุยกันว่า ชีวิตเหมือนลู่วิ่งในสนามกีฬาขนาดใหญ่ที่วิ่งวนไปเรื่อยๆไม่จบสิ้น มากกว่าถนนที่มีจุดหมายปลายทางไม่ใช่หรอคะ ถ้าเกิดว่าเป็นถนนทุกครั้งที่ก้าวไปข้างหน้า มันก็ต้องใกล้จุดหมายขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ ถ้าเราทำเรื่องที่มีความสุขก็คงจะต้องมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม แต่ถ้าเจอกับเรื่องเศร้าก็คงจะมีแต่เศร้าไปตลอดหรือเปล่า แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนี่คะ มันมีทั้งสุขทั้งเศร้า เหมือนโลกกับดวงจันทร์ แล้วก็เหมือนโลกกับดวงอาทิตย์ด้วย มันอาจจะดูเหมือนต่างกัน แต่ถ้าดูให้ดีแล้ว ต่างก็หมุนโคจรรอบกันและกัน ในสนามกีฬาเนี่ยมีคนอยู่ตั้งเยอะแยะ มีทั้งคนที่วิ่งนำเราไป คนที่วิ่งช้ากว่าเรา แต่ถ้าวิ่งวนไปเรื่อยๆ ก็สามารถมาเจอกันตรงจุดเดียวกันได้นะคะ เออ มันเหมือนแบบ ถ้าชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่การ ออกเดินจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดหมายปลายทางที่ใดที่หนึ่ง แต่มันคือการใช้ชีวิตแบบที่เราวิ่งวนรอบสนามไป ไม่ใช่การวิ่งแข่งแต่เป็นการวิ่งมาราธอนด้วยเพสความเร็วของตัวเอง เออ มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นการตีความการใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีเลย เห็นภาพ นั่นแหละมันก็เลยทำให้พลอยอะรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ถ้าจะให้แนะนำว่าเหมาะกับใครเนี่ย เราคงไม่ได้อยากแนะนำว่ามันเหมาะกับใคร แต่พลอยรู้สึกว่าเล่มนี้มันเหมาะที่จะอ่านในช่วงเวลานี้ค่ะ ณ ตอนนี้ที่มันแบบมันกำลังเดินทางมาจนจะถึงสิ้นปีแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่เราอ่ะสมควรที่จะได้หยุดพัก แล้วหันกลับไปมองสิ่งที่ผ่านมา ได้หันกลับมาคุยกับตัวเอง ซึ่งการคุยกับตัวเองที่พลอยได้จากการอ่านเล่มนี้นะคะ มันก็เหมือนกับการทำ self reflection หรือการทบทวนชีวิตพลอยก็อยากจะเอามาโน้ตให้กับทุกคนเนี่ยเป็นสามเรื่อง เพื่อให้เราได้สามารถทบทวนชีวิตที่ผ่านมาในปีนี้ ได้ทำ self reflection สำหรับปีนี้ไปพร้อมๆกันนะคะแต่จะไม่พูดถึงเนื้อหานะว่าไอ้เรื่องราวที่เราหยิบมาเป็นหัวข้อในการทบทวนชีวิตเนี่ยมันมาจากเรื่องของใครมาจากบทไหน ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ก็ลองไปหาอ่านดูได้ค่ะ Self reflection อันแรกนะคะ ก็คือเราอยากเป็นอะไร เราอยากทำอะไร เหตุผลที่เราอยากเป็นและเหตุผลที่เราอยากทำสิ่งนั้นเนี่ยมันมีเราเป็นประธานอยู่ในเหตุผลเหล่านั้นหรือเปล่าอย่างเช่นเนาะถ้าเหตุผลก็คือว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จเพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจ ประธานในประโยคนี้เนี่ยไม่ใช่เรานะคะ แต่ว่าเป็นพ่อแม่ หรือถ้าเราบอกว่าเราอยากรวยเพื่อให้ครอบครัวสบาย ประธานของประโยคนี้ ก็ไม่ใช่เราอีกเช่นกัน คือพลอยไม่ได้บอกว่าให้เราอะเลิกคิดถึงคนอื่นนะ แต่เราอะได้เคยมีเวลากลับมาคิดถึงตัวเองไหมคะ หัวใจของเราจริงๆอะบอกว่าเราอยากทำอะไรหรือสิ่งที่เรากำลังคิดว่าเราอยากทำอยู่นั้นน่ะ เพราะอะไรเราถึงอยากทำสิ่งนั้น คือจริงๆถ้าเหตุผลของคำถามเนี้ยมันออกมาแค่ว่าเราอยากทำสิ่งนี้ ก็เพราะว่า เราอยากทำมันทุกวัน เพราะทุกครั้งที่เราได้ทำเรารู้สึกดี เราสนุกที่ได้ทำมัน อันเนี้ยมันก็เป็นตัวอย่างของคำตอบที่มีเราเป็นประธานแล้วนะคะแล้วถ้าเกิดว่าคำตอบมันลึกซึ้งไปกว่าความสนุกความสุขที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงาน เป็นคุณค่าที่เราได้รับจากการที่ได้ทำสิ่งนั้นเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้สิ่งที่เราอยากทำเป้าหมายของเราที่เราวางเอาไว้เนี่ยมันมีความหมายกับชีวิตของเรามากขึ้น คือถ้าเราได้ทำอะไรที่มันสอดคล้องกับความต้องการของตัวเองอะค่ะ มันจะไม่ฝืนใจเวลาที่เราจะทำมันเราจะ enjoy ไปกับ process เราจะสนุกไปกับการได้ทำมันในทุกๆครั้ง คือมันอาจจะยากหรือมันอาจจะมีปัญหานะ แต่ว่าเราจะไม่รู้สึกฝืนที่จะทำมัน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้เข้าใจตัวเองในจุดนี้อะค่ะ เราจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรที่จะหยุด หรือเมื่อไหร่ที่เราควรที่จะใส่แรงใส่พลังลงไปในสิ่งนั้นมากขึ้น Self-Reflection เรื่องที่สองนะคะ ก็คือให้ลองคิดว่าเราในวัย หกสิบ ปี มองย้อนกลับมาหาเราในวันนี้ อยากจะพูดกับเราถึงสิ่งที่คุณลุงคุณป้าวัย หกสิบ ปีคนนั้น ภูมิใจและชื่นชมในเราคนนี้ยังไง คือที่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาชวนให้ทุกคนทบทวนตัวเองเนี่ย เป็นเพราะว่าอยาก encourage ให้ทุกคนได้ appreciate กับสิ่งที่ได้ทำผ่านมาค่ะ แต่ไม่ได้อยากให้มองผ่านสายตาของตัวเราเองนะปัจจุบันนะคะ อยากให้มองด้วยสายตาของเราในอนาคตที่เห็นภาพรวมในชีวิตมากขึ้น ที่พอมองจากที่ไกลๆกลับมาแล้ว อาจจะมองเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังทำในวันนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างในชีวิตก็ได้ หรืออาจจะมองเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังเจ็บปวดปัญหาที่เรากำลังเผชิญ มันจะกลายเป็นบทเรียนสำหรับเราในวันข้างหน้าที่มันมีความหมายกับชีวิตของเราได้ยังไง สายตาที่ผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ผ่านประสบการณ์อะไรต่างๆในชีวิตมาเยอะแล้วเนี่ย เราคิดว่ามันน่าจะเป็นสายตาที่มีความอบอุ่น ปลอบประโลม แล้วก็อ่อนโยนกับตัวเราในวันนี้ได้มากๆเลยค่ะ คือตอนที่พลอยทำเรื่องเนี้ยของตัวเองนะพลอยรู้สึกว่าเรา appreciate ชีวิตตัวเองในตอนนี้มากๆเลยอะชื่นชมตัวเองในความกล้าที่จะใช้ชีวิตที่มันต่างออกไปจาก standard ของสังคมที่เราอยู่ หรือเปลี่ยนแปลงไปมากๆจากความเชื่อเดิมที่เราเคยมี แล้วก็ดีใจมากๆที่เราได้เดินทางมาจนถึงวันนี้ ตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงชีวิตที่ดีมากที่สุดเท่าที่ผ่านมา แต่ถ้าเกิดว่าเราในวัย หกสิบ ปีมองย้อนกลับมาเนี่ย เราน่าจะรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่มันน่าจะดีมากขึ้นไปกว่านั้นอีก ก็อยากให้ทุกคนลองไปทำดูนะคะ ตอนที่ทำอ่ะมันรู้สึกแบบเออเออล้นล้นแล้วก็มันรู้สึกดีกับชีวิต appreciate กับชีวิตได้มากขึ้นมากๆเลย ส่วน self reflection หรือการทบทวนชีวิต เรื่องสุดท้ายที่อยากจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการยอมแพ้ค่ะ คือการยอมแพ้มันอาจจะดูยากเนาะ แต่ว่าหนังสืออ่ะก็ได้บอกเราว่าการที่ไม่รู้จักยอมแพ้มันอาจจะยากกว่า การที่เรารู้จักยอมแพ้มันก็เหมือนกับการที่เรายอมที่จะปล่อยวางอะไรบางอย่าง แล้ววันนี้มันมีเรื่องไหนไหมที่เราอยากจะรู้จักที่จะยอมแพ้ดู คือพลอยเองก็มีนะคะ ตอนที่เราทำ reflection เรื่องเนี้ย เรารู้สึกว่ามันมีเรื่องที่เราอะรู้สึก ยอมแพ้แล้ว ยอมแพ้เลยจริงๆ ก็คือการยอมแพ้ในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วหันมาโฟกัสว่าทำไมเราถึงทำสิ่งนั้น การยอมแพ้ในเรื่องนี้พูดตามตรงนะ ว่าสำหรับพลอยอะมันยากมาก แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาและทำได้แล้วทำได้เลยนะวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ เพิ่งจะได้เรียนรู้ในปีนี้เออว่า เรารู้จักที่จะปล่อยบ้างจะเป็นยังไงและตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่พยายามที่จะฝึกฝนค่ะที่จะรู้จักการยอมแพ้ในเรื่องนี้คือในเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยเรา ยอมแพ้มันและกลับมาโฟกัสในสิ่งที่เป็นคุณค่าเป็นเหตุผลของการทำสิ่งนั้นๆเนี่ยมันทำให้เราได้ทบทวนตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะว่าเออเพราะอะไรเราถึงทำสิ่งนั้นคือถ้าเกิดว่ามันทำแล้วมันยังรู้สึกตอบโจทย์ว่าทำไมเราถึงทำหรือมันทำแล้วมันยังให้คุณค่าในแบบที่เราเชื่อเนี่ย ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้จะเป็นยังไงเราก็จะไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องไปจัดการมันไม่ได้รู้สึกว่าเราจำเป็นจะต้องไปเอาชนะมันเพราะว่าพอเราทำสิ่งที่เราเชื่อออกไปแล้วไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ทั้งหมดแล้วมันอาจจะมีสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ มากเกินกว่าสิ่งที่เราควบคุมได้ด้วยซ้ำไอ้พวกสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นั่นแหละค่ะพอยอมแพ้เลยอ่ะยกตัวอย่างให้เห็นภาพเนาะก็คือถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจเรามีลูกค้าเรามีคู่แข่งถ้าอยู่ๆลูกค้าประจำเราเลิกซื้อกับเรา ไปซื้อกับคนอื่นแน่นอนว่าแบบมันอาจจะมีความรู้สึกหลายอย่างเกิดขึ้นอาจจะมีความกลัวอาจจะมีความ competitive ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในใจเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ลองกลับไปทำความเข้าใจถึงเหตุผลแล้วว่าว่าเพราะอะไรและถ้าเหตุผลเหล่านั้นมันเป็นที่เรามันเป็นสิ่งที่เราสามารถ control ได้เป็นสิ่งที่เรายอมรับมันได้เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้เรื่องนี้เราจะไม่ยอมแพ้ยิ่งถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ในคุณค่าที่เราเชื่อในสิ่งที่เราทำเราก็จะยิ่งหยิบสิ่งนี้ขึ้นมาทำให้มันดีที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าเหตุผลของการเลิกซื้อเราไปแล้วมันเป็นเหตุผลที่อาจจะเป็นเพราะเราแต่มันไม่ใช่คุณค่าแบบที่เราเชื่อมันไม่ใช่คุณค่าในแบบที่เราอยากจะส่งมอบให้กับลูกค้าเรา เรื่องนี้เราก็ยอมแพ้เหมือนกันค่ะแล้วยิ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นเหตุผลที่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเลยมันเป็นเรื่องภายในของเขามันเป็นเรื่องอะไรอย่างอื่นที่มันไม่ใช่เราอะเรื่องเนี้ยเรายิ่งรู้สึกว่ามันอยู่นอกเหนือจากความรับผิดชอบของเราแล้วเพราะทุกคนต่างก็มีสิทธิ์ในการที่จะตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองใช่ไหมคะ ก็ทั้งสามเรื่องนี้นะคะทั้งเรื่องของการเข้าใจตัวเองเนาะว่าเราอยากทำอะไรอยากเป็นอะไร การที่ได้มองกลับมา appreciate ชีวิตตัวเองนะวันนี้ ชื่นชมภูมิใจในตัวเอง แล้วก็การรู้จักที่จะยอมแพ้เป็น สาม อย่างที่อยากจะชวนทุกคนมาทำ reflection ของตัวเองในปีนี้กัน ซึ่งทั้ง สาม เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่พลอยได้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ แล้วก็เชื่อว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ได้อ่านเนี่ยอาจจะเจอในเรื่องอื่นๆ ที่นอกเหนือจากนี้ด้วย และที่สำคัญก็คือมันเป็นเคล็ดลับที่เราได้มาจากตอนที่เราไปร่วมงาน Book Talk ค่ะพลอยก็มีโอกาสที่จะได้ถามคำถามคุณนักเขียนนะคะ แล้วก็ได้ถามว่าในหนังสือเขาเนี่ยเท่าที่พลอยอ่านนะพลอยรู้สึกว่าผู้เขียนนะตกตะกอนเรื่องราวของชีวิตได้อย่างดีมากๆ ก็คิดว่าเขาน่าจะผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะ แต่พออ่านมาจนจบแล้วได้เห็นประวัติผู้เขียนก็ตกใจมาก เพราะว่าผู้เขียนยังอายุน้อยกว่าที่พลอยคาดไว้มากๆ ก็เลยถามเขาว่าเขามีวิธีในการที่จะตกตะกอนชีวิตทำความเข้าใจชีวิต ทบทวนชีวิตยังไง เขาก็เลยบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการที่จะเข้าใจชีวิตเนี่ยมันก็คือการเริ่มจากการเข้าใจตัวเองค่ะ การโฟกัสที่ตัวเอง การรู้จักตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด อืมมันก็เป็นเรื่องที่พลอยค่อนข้างที่จะเห็นด้วยมากๆเลยค่ะ เพราะการมีความรู้เกี่ยวกับตัวเองเนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งเลย ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนนะคะ น่าจะได้กลับไปมีช่วงเวลาดีๆ กับตัวเองในการทำ reflection หรือถ้าเกิดว่าใครได้ตามไปอ่านหนังสือเล่มนี้ ก็ขอให้ได้มีช่วงเวลาดีๆ กับการอ่านหนังสือบาร์หนังสือจากดวงจันทร์นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ